สามบุญใหญ่ที่ควรทำในวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ อานิสงส์แรง หนุนนำชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง ท่านผู้ฟังคะ พรุ่งนี้วันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ทางภาคอีสาน บุญข้าวสากของคนอีสาน ประเพณีบุญข้าวสากคนอีสาน นิยมทำขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ เพื่อห่อข้าวส่งให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับและเปรต เพราะมีความเชื่อกันว่า ผีบรรพบุรุษจะหิว และกำลังรอส่วนบุญส่วนกุศลจากงานนี้อยู่ค่ะ ในเช้าวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ชาวบ้านจะจัดพาข้าว หรือสำรับอาหารที่มีข้าวเหนียว อาหารแห้ง เช่น ปลาย่าง เนื้อย่าง แจ่วบอง หรือน้ำพริกปลาร้า และห่อข้าวเล็กๆ อีกห่อหนึ่ง สำหรับอุทิศบุญให้กับญาติผู้ล่วงลับ นำไปทำบุญที่วัด พร้อมทั้งปัจจัยไทยทาน โดยจะเขียนชื่อของเจ้าของ สำหรับอาหารและเครื่องไทยทาน ใส่กระดาษไว้ในบาตรเดียวกัน เพื่อให้พระเณรจับฉลากที่อยู่ในบาตร พระเณรรูปใดจับได้สลากของใคร ผู้ที่เป็นเจ้าของพาข้าว และเครื่องปัจจัยไทยทาน ก็จะนำไปถวายให้พระเณรรูปนั้น จากนั้นพระเณรจะฉันเพลก่อนที่จะให้พร แล้วจึงกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับญาติพี่น้องผู้ล่วงลับ หลังจากเสร็จพิธีกรรม ชาวบ้านก็จะนำห่อข้าวสากไปวางไว้ที่บริเวณวัด จุดเทียนเชิญบรรพบุรุษมากินข้าว รวมถึงนำไปวางไว้ที่นาเรียกผีตาแหก หรือผีเฝ้านามากินด้วย เพราะมีความเชื่อว่าพิธีกรรมนี้จะทำให้ข้าวกล้าที่ปักดำในนางอกงาม และได้ผลบริบูรณ์ บุญที่ควรทำในวันพระใหญ่ อานิสงส์สูง นำพาชีวิตเจริญก้าวหน้า วันพระคือวันที่มีการทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทานนั่งสมาธิ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ละเว้นความชั่ว ละเว้นอบายมุขต่างๆ ทำตัวให้มีประโยชน์ต่อสังคม ปล่อยนกปล่อยปลา ฟังเทศนา และสนทนากับพระสงฆ์ รักษาศีล มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ มีพระสงฆ์คอยรับถวายสังฆทาน ความเป็นมาของวันพระ ครั้งหนึ่งเมื่อสมัยพุทธกาลที่ผ่านมา ได้มีเหล่านักบวชนอกศาสนา มาประชุมคำสอนตามความเชื่อของตน ทุกวันแปดค่ำ สิบสี่ค่ำ และสิบห้าค่ำเป็นปกติ เมื่อพระเจ้าพิมพิสาร พระราชาแห่งแคว้นมคธ ทรงทราบ จึงเกิดความคิดว่า พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา น่าจะได้กระทำเช่นนั้นบ้าง เพื่อให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาของเหล่าพุทธศาสนิกชน เช่นเช่นที่นักบวชนอกศาสนาได้รับ จึงกราบทูลขอพุทธานุญาต องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระเจ้าพิมพิสารกราบทูลแล้ว พระพุทธองค์จึงทรงอนุญาตตามนั้น การประชุมกันของเหล่าสงฆ์ตามพุทธานุญาต ได้มีวิวัฒนาการขึ้นตามลำดับ ตั้งแต่การมาประชุมแล้วนั่งนิ่ง เริ่มแสดงธรรม ต่อมาก็ทรงอนุญาตให้สวดปาติโมกข์ ซึ่งเป็นการทบทวนข้อปฏิบัติที่เป็นวินัยของสงฆ์ในพระพุทธศาสนา พร้อมกับการแสดงอาบัติ คำว่าสวนะ แปลว่า การฟัง และคำว่าธรรมสวนะ แปลว่า การฟังธรรม นั่นคือวันธรรมสวนะ ก็แปลว่า กำหนดประชุมฟังธรรม หรือพูดตามประสาชาวบ้านทั่วไป ว่าวันไปฟังเทศน์หรือวันพระ ในทางศาสนาก็ยังเรียกว่าวันอุโบสถ ซึ่งแปลว่าวันจำศีลของอุบาสกอุบาสิกา ผู้ต้องการบุญกุศล เป็นกรณีพิเศษค่ะ ในวันธรรมสวนะนี้ ชาวบ้านก็จะละเว้นจากการประพฤติกิจต่างๆที่เป็นบาป มีการสมาทานศีลในวันนี้ เช่นรับศีลห้าหรือศีลแปด ซึ่งเรียกว่าอุโบสถศีล พระสงฆ์จะได้แสดงพระธรรมเทศนา หรือธรรมสากจา หรือสนทนาธรรม ซึ่งนับว่าเกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังเป็นอย่างยิ่ง บุญที่สองคือการทำบุญปล่อยสัตว์เป็นทาน เมื่อไปไหว้พระทำบุญที่วัด สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็น หรือได้รับคำแนะนำ ก็คือการให้ปล่อยสัตว์ ซึ่งก็เหมือนการมอบชีวิตใหม่ให้กับเหล่าสรรพสัตว์ต่างๆ เปรียบเสมือนการสะเดาะเคราะห์ ซึ่งโดยปกติการปล่อยสัตว์นั้นมีหลากหลายชนิดมาก แล้วทราบกันหรือไม่ ว่าผลบุญที่ได้รับจากการปล่อยสัตว์แต่ละชนิดนั้นมีความแตกต่างกัน เรียกได้ว่าใครอยากเสริมบุญในเรื่องใด ก็ให้ปล่อยสัตว์เหล่านั้น มาดูกันว่าสัตว์แต่ละชนิดจะส่งเสริมชีวิตเราในด้านใดบ้างค่ะ ปล่อยนก การปล่อยนกจะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้า รุ่งเรือง ชีวิตมีความสุข ปล่อยโคกระบือจะช่วยให้ชีวิตแคล้วคลาด หมดเคราะห์กรรม การไถ่ชีวิตโคกระบือก็คือการที่เราเอาเงินไปซื้อชีวิตโคกระบือ ที่กำลังจะถูกส่งไปฆ่ายังโรงฆ่าสัตว์ เพื่อช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ โคกระบือตัวที่เรานำเงินไปซื้อนั้น เขาก็จะเลี้ยงดูอย่างดี ให้พวกมันแก่ตายไปเอง ถือว่าเป็นการให้อภัยทาน ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน แก่สัตว์เหล่านั้น ถ้าเป็นคนไทยสมัยก่อน เขาบางคนก็จะถือไม่ค่อยทานพวกเนื้อสัตว์ เนื้อวัวควายเท่าไหร่ เพราะถือว่าสัตว์เหล่านี้มีบุญคุณกับเรา เนื่องจากเขาช่วยเราทำนา ข้าวที่เรามีกินได้ทุกวัน ส่วนหนึ่งก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของพวกเรา แต่มาสมัยนี้ ชาวบ้านหันมาใช้เครื่องยนต์กันมากขึ้น วัวควายก็เลยลดบทบาทหน้าที่ตรงนี้ลงไป ปล่อยเต่าช่วยสะเดาะเคราะห์ ทำให้ชีวิตหมดทุกข์หมดโศกมีอายุยืนยาว ชีวิตติดขัดลำบาก พรุ่งนี้ทำเลย ให้ถวายสองสิ่งนี้ จะมีกินมีใช้ ไม่มีอด หนึ่ง ถวายน้ำ การถวายน้ำเป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก ถึงขนาดว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำให้ทำ ขาดอาหารเจ็ดวันตาย แต่ถ้าเราขาดน้ำเพียงสามวัน เราก็ตายแล้ว ดังนั้น น้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญต่ออัตภาพความเป็นมนุษย์
เป็นหนี้ท่วมหัว
ด้วยเหตุนี้
ทำสามคืนเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน จึงให้ความสำคัญกับการทำบุญถวายน้ำ
ท่านผู้ฟังคะ
แด่พระภิกษุสงฆ์มาก
บางคนไปขอพร
และหากเราศึกษา
บนบานตามที่ต่างๆแล้วไม่ได้ผล
จากอรรถกถาขุนทกนิกายเปรตวัตถุ
วันนี้ เรามีเคล็ดลับดีๆ
จุลวรรคที่สาม
ที่มองเห็นว่าเป็นประโยชน์มาฝากทุกท่านค่ะ
สานุวาสีเปรตวัตถุ เราจะพบว่า
การสวดคาถา
พระพุทธเจ้าถึงกับให้พระอานนท์
ควรกระทำที่บริเวณหัวนอนหรือห้องพระ
ไปบอกกับสามเณรรูปหนึ่ง ว่าให้ไปทำบุญตักน้ำดื่มใส่หม้อไว้ให้เต็ม
ให้แต่งขันห้า ธูปเทียนมาวางไว้
เพื่อให้พระภิกษุได้ฉันเป็นประจำสม่ำเสมอ
และเครื่องสักการะบูชาให้แต่งให้ดีๆ
เนื่องจากว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน
เสกดอกไม้ธูปเทียน ด้วยพระคาถาบทนี้
ทรงเห็นด้วยญาณทัศนะ
พระคาถาบทที่หนึ่ง
ว่าสามเณรรูปนี้เป็นผู้ที่มีบุญน้อย
ใช้สวดภาวนาก่อนจะจุดธูปเทียนบูชาพระ
ทำให้กลายเป็นเด็กเร่ร่อน อดอดอยากอยากไม่มีจะกิน
ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า
เนื่องจากว่าไม่เคยทำบุญกุศลไว้
นะ มะอะอุ
หนำซ้ำในอดีตชาติยังเคยทำกรรมหนัก
สิวังพรหมา จิตติจิตตัง
ไว้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ชื่อสุเนศ
จิตติ พันธนัง
จนตกนรกหมกไหม
สุวรรณ รัชตัง
ยาวนานถึงแปดหมื่นสี่พันปี
ลาพัง กะโรตุเม
และไปเกิดเป็นเปรตผู้หิวโหย
มานิ
ทนทุกข์ทรมานมาหลายภพหลายชาติ
มานา อาคัจฉามิ
สามเณรได้เติมบุญให้กับตัวเองตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ
นะมะอะอุ อุอะ มะนะ มะอะอุนะ
ด้วยอานิสงส์นี้
นะอุอะมะ
เลยส่งผลให้ มีคนยอมมาถวายเครื่องบริโภค
อะอุนะมะ นะมะอุอะ
จนทำให้สามเณรมีความสะดวกในการประพฤติปฏิบัติธรรม
อุนุ มะอะ
แล้วสามารถบวชเป็นพระ
อะ นะ มะอุ
บรรลุอรหันต์ได้ในที่สุดค่ะ
ให้ว่าคาถาทั้งหมดสามจบ
ในสมัยพุทธกาลในกรุงราชคฤห์
เมื่อสวดครบสามจบ จึงเอาธูปเทียน
มีชายชราเข็ญใจคนหนึ่งชื่ออัมพปาละ
จุดบูชาพระ แล้วภาวนาคาถาบทที่สอง
แปลว่าคนเฝ้าสวนมะม่วง
คาถาบทที่สอง
ชายเข็ญใจท่านนี้
ให้ภาวนาเมื่อจุดธูปเทียนบูชาเสร็จแล้ว
รับจ้างเฝ้าสวนมะม่วงของคนอื่น แลกกับอาหารเพื่อประทังชีวิตไปวันๆพอนายอัมพปาละทราบว่าในเมืองนี้มีพระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้มหาชนฟัง
ให้ภาวนาไปเรื่อยๆ จนกว่าธูปเทียนจะดับค่ะ พระคาถาว่าดังนี้ นะมะอะอุ
และมีพระอรหันต์ผู้หมดกิเลส
สิวังพรหมา จิตตังมานิมา
มีฤทธิ์สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้
จิตตังวา ปุพพังวา
ก็อยากจะไปเข้าเฝ้า
คันทังวา
และถวายภัตตาหารกับพระพุทธเจ้าบ้าง
วิเลปนังวา
แต่ก็ยังไม่มีโอกาสจะได้ไปถึงวัดพระเชตวัน
ราชะกุมาโรวา ราชะกุมารีวา
เหมือนคนทั่วไป
อัคคมาเหสีวา
เพราะความยากจนเป็นเหตุ จึงได้แต่คิดด้วยจิตที่เป็นกุศลอยู่ในใจ
เทวีวา ราชาวา ราชาโนวา
วันหนึ่งท่ามกลางอากาศที่ร้อนกว่าปกติ
เศรษฐีโนวา สมะโนวา
ขณะที่พระสารีบุตรมีเหงื่อท่วมกาย
พระมะโนวา
กำลังเดินบิณฑบาตด้วยความสงบเสงี่ยม
อิทธิวา ปุริโสวา
ผ่านสวนมะม่วง
วานิโชวา
ที่นายอัมพปาละดูแลรักษาอยู่
วานิชาวาเอหิ
นายอัมพปาละเห็นพระเถระ
เอหิปทะตา
ก็เกิดความเคารพเลื่อมใส
อหังวันทามิทาตุโย
ได้เดินเข้าไปหาพร้อมกับกล่าวเชื้อเชิญว่า
อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโย
ขอนิมนต์พระคุณเจ้า
อหังวันทามิสัพพทา
โปรดมานั่งพัก ใต้ขนมะม่วงให้หายเหนื่อยก่อนเถิด
มหาลาโภมหาลาภัง
หายเหนื่อยเมื่อไร
ภวันตุเม
ค่อยไปต่อ ได้โปรดอนุเคราะห์แก่คนอย่างผมด้วยเถิด
จากนั้นภาวนาไปเรื่อย จนธูปเทียนดับ
แล้วก็หาหญ้ามาปู
จะบังเกิดโชคลาภสักการะ
และเอาผ้าทับอีกทีหนึ่งเพื่อทำเป็นอาสนะให้กับพระเถระได้นั่งพักผ่อน
สาธุสาธุสาธุ
พระเถระเห็นความตั้งใจของชายชาราจึงเข้าไปนั่งพัก อัมพปาละอยากได้บุญกับพระเถระมาก อยากนำมะม่วงมาถวาย แต่ก็กลัวถูกเจ้านายหาว่าเป็นลูกจ้างที่ไม่ซื่อสัตย์ เดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมย จึงได้ไปตักน้ำมาจากบ่อ จัดแจงให้ท่านได้ส่งน้ำ จะได้สบายตัว พระเถระก็ฉลองศรัทธาด้วยการสงสนาน และดื่มน้ำที่คนยากไร้ แต่จิตใจงดงามนำมาถวาย จากนั้นก็กล่าวอนุโมทนาให้ศีลให้พร แล้วก็หลีกไป นายอัมพปาละดีใจมากที่ได้ถวายน้ำให้กับพระเถระได้สงและได้ดื่ม นึกถึงทีไรก็ปลื้มใจทุกที เพราะตลอดชีวิตตนเองไม่เคยทำบุญกับพระอรหันต์มาก่อนเลย ภายหลังเมื่อทำการกิริยาแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานเป็นทองสว่างไสว มีเสาไฟเป็นแก้วมณีใหญ่โตมาก วันหนึ่งพระโมคคัลลานะเหาะขึ้นไปบนสวรรค์ ได้เห็นวิมานของนายอัมพปาละ ก็เข้าไปถามว่า วิมานเสาแก้วมณีสูงสิบสองโยชน์โดยรอบ มีห้องระโหฐานเจ็ดร้อยห้อง ล้วนสำเร็จด้วยเสาแก้วไพฑูรย์ ปูลาดด้วยเครื่องปูลาดที่งดงาม ท่านนั่งและดื่มกินในวิมานนั้น พิณทิพย์ก็บรรเลงไพเราะ ในวิมานนี้มีกามคุณห้า มีรสอันเป็นทิพย์ และอัปสรเทพนารีที่แต่งองค์ด้วยทองฟ้อนรำอยู่ ท่านทำบุญด้วยอะไร จึงได้วิมานใหญ่โตนี้ อัมพปาละเทพบุตรกราบเรียนด้วยความปลื้มปีติทีเดียว ปกติเทวสถานสามารถจะระลึกชาติหนหลังของตัวเองได้หนึ่งชาติ เป็นเทวฤทธิ์ที่เกิดขึ้นด้วยบุญ เหมือนฤทธิ์ของนก คือบินไปในอากาศได้ ซึ่งตลอดชีวิตที่เกิดเป็นมนุษย์ เทพบุตรนึกถึงบุญอะไรไม่ออก เพราะความยากจน เลยเอาแต่รับจ้างคนอื่นทำมาหากิน คิดแต่เพียงจะเอาชีวิตรอดไปวันๆ นึกออกเพียงเรื่องเดียว คือการถวายน้ำสงสนาน และน้ำดื่มแด่พระสารีบุตรเถระ จึงกราบเรียนให้พระเถระได้ทราบทุกอย่างด้วยความปีติใจ พระเถระได้ฟังแล้วก็อนุโมทนา จากนั้นก็เหาะไปเยี่ยมวิมานของเทพบุตรเทพธิดาท่านอื่นๆต่อไป ท่านผู้ฟังคะ เราจะเห็นว่า โอกาสในการสั่งสมบุญของบางคนนั้นยากเหลือเกินค่ะ เพราะบางคนแม้มีศรัทธาอยากทำบุญมาก มีพระมาโปรดถึงบ้าน แต่ไทยธรรมที่จะถวายกลับไม่มี ความยากจนเป็นอุปสรรค ทำให้การสร้างบารมีติดขัด บารมีสิบทัศก็เต็มเปี่ยมมาก นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า อานิสงส์ของการถวายน้ำดื่มที่สะอาดแด่พระสงฆ์ หรือบริจาคน้ำดื่มให้กับผู้ที่ขาดแคลนนั้น จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทำให้เงินทองไหลมาเทมา สอง เงินทองหมุนเวียนในคล่องมือ สาม มีชีวิตที่ราบรื่นเหมือนสายน้ำที่ไหลลื่น และสี่ มีจิตใจที่สะอาดเหมือนดั่งน้ำที่บริสุทธิ์ค่ะ สอง ให้ถวายข้าวสาร แก้กรรมการเงินติดขัด อานิสงส์ของการทำบุญนั้นจะแตกต่างกันออกไปค่ะ หากคุณอยากให้เงินทองไหลมาเทมา แต่ถ้าทำบุญผิดจุดก็จะทำให้ไม่ได้อานิสงส์ตามที่คุณต้องการได้ วันนี้เราขอแนะนำเคล็ดลับการทำบุญให้เงินทองไหลมาเทมา อยากให้ทุกท่านลองนำไปปฏิบัติค่ะ หากอยากให้เงินทองไหลมาเทมา ต้องทำบุญด้วยข้าวสาร เนื่องจากอานิสงส์ของการถวายข้าวสาร จะทำให้เป็นเศรษฐี มีเงินทองไหลมาเทมา มีกินมีใช้ไม่มีขาด และต้องห้ามเสียดาย คิดว่าจะทำเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น เท่าที่ตั้งใจเอาไว้ เพื่อที่จะได้อานิสงส์ให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือด้วยค่ะ อันดับแรก บาตรพระในบาตรให้ใส่ข้าวสารชนิดที่ดีที่สุดให้เต็ม ให้ใช้ถุงพลาสติกห่อก่อนใส่บาตรด้วย ไม่อย่างนั้นเวลาพระเปิดฝาบาตรข้าวสารจะหกได้ เก็บลำบาก จะได้รับอานิสงส์กินไม่หมดไม่อดอยาก เรื่องทำมาหากินเลย เพราะพระท่านได้ใช้บิณฑบาตทุกๆวัน กับข้าวชนิดไหนที่เขาใส่บาตรเราจะได้ทั้งหมด ข้าวสารในบาตรจะได้ใช้หนี้กรรมให้นายเวรที่เขาจองเวรจองกรรมเรา ข้าวสารหนึ่งเม็ดคูณอานิสงส์ในพระพุทธศาสนา ได้อานิสงส์คืนมาเป็นล้านล้านเม็ดต่อข้าวสารหนึ่งเม็ด จึงใช้หนี้กรรมได้เร็วค่ะ การเงินจะคล่องตัวไว สอง หากท่านใดที่รู้สึกว่าการเงินไม่คล่องสักที วิบากกรรมทางการเงินเยอะเหลือเกิน ใช้เขาเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที หรือมีปัญหาการเงินตลอด แสดงว่าชาติที่แล้วติดหนี้กรรมเขาไว้เยอะ ต้องแก้ด้วยการถวายข้าวสาร หนักกว่าน้ำหนักตัวเรา ณ ปัจจุบันบวกกับหนึ่งกิโลค่ะ ถวายเป็นสังฆทาน วัดไหนก็ได้ ต้องกล่าวคำถวาย ให้เตรียมสังฆทานหนึ่งชุด แล้วถวายข้าวสารเป็นบริวาร ของสังฆทานไป เช่นน้ำหนัก หกสิบสาม ก็ถวาย หกสิบสี่ กิโลกรัม หากทำหมดทีเดียวไม่ได้ ให้ทำทั้งหมดภายในสามเดือน แบ่งทำ ไม่ใช่เอาไปมอบให้นอกเขตพระพุทธศาสนาค่ะ เนื้อนาบุญมันน้อย ได้บุญน้อย ต้องในเขตพระพุทธศาสนาจึงจะแก้กรรมได้ จากนั้นตั้งใจกรวดน้ำว่า หากเราเคยติดหนี้ใครไม่ได้ใช้หนี้ในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาตินี้ทั้งหมด เราขอชดใช้ให้ด้วยอานิสงส์จากการถวายข้าวสารเหล่านี้ แด่เนื้อนาบุญพระพุทธศาสนานี้ ขอให้ถึงแก่ทุกรูปทุกนามที่เราติดหนี้ท่าน อานิสงส์การถวายข้าวสาร ส่งผลให้มีกินมีใช้ ไม่มีขาดแคลนในทุกภพทุกชาติ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ